ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีตักบาตร ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี นางสาวมาลิตาหลีหยันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธี ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง งานจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจะพบกลุ่มในวันอังคาร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจะพบกลุ่มในวันพฤหัสบดี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง งานจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในอำเภอย่านตาขาว งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการและจัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ มุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่เข้าถึงง่ายทันสมัยและตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกมิติ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน งานอื่นๆ โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการประกวดคลิปสั้น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้นำนักศึกษาเข้าร่วม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับพื้นที่ ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทบอร์ดเกม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้นำนักศึกษาเข้าร่วม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับพื้นที่ ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ นำนักศึกษาเข้าร่วม ได้รับรางวัลชมเชยระดับพื้นที่ ในวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง เข้าร่วมงาน Spirit of Success เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ารับรางวัลสองประเภทได้แก่โล่รางวัลส่งเสริมมาตรฐานชมรมอาสายุวกาชาดระยะเวลา เก้า ปี และเข็มผู้อำนวยการฝึกอบรมอาสายุวกาชาด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ณ ศาลาพระเกี้ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบห้องเรียนเสมือน ตรัง Learning ตรัง Learning System ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว นายจักรพลบัวมาศ ครู และนางสาวกมลวรรณหลานวงครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วม ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอันดามันสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง โครงการอบรมพัฒนาทักษะการเป็นผู้ช่วยวิทยากรมืออาชีพเพื่อการจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว เป็นประธานพิธีเปิด ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง การประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคใต้ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว เข้าร่วม ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมหันษาเจบี จังหวัดสงขลา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและพัฒนาครูด้วยเทคนิคการสอนและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนที่บกพร่องทางด้านการเรียนรู้ หรือที่มีความเสี่ยงต่อความล้มเหลวทางการศึกษา นางสาวกมลวรรณหลานวงตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมธนารมณ์หนึ่งโรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรัง โครงการการกำกับติดตามและประเมินผลโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว และนาย Yuttana Kruttamas ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วม ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ฝึกอาชีพบ้านท่าด่าน ตำบลทุ่งค่าย จังหวัดตรัง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยี หลักสูตร การพัฒนาเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในยุคดิจิทัล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วม ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้กรอบแนวคิด Stop Drug Start Power สร้างพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วม ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง กิจกรรมปล่อยแถวออกปฏิบัติการตรวจร่วมเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัย นักเรียนตรังปลอดภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว เข้าร่วม ณ โดมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ขอบคุณค่ะ